Problem กับ solution อ่ะภาษาอังกฤษหน่อย problem แปลว่าอะไรคะท่าน ปัญหา solution คือทางแก้ปัญหาใช่ไหมโอเค ท่านขาไอ้เจ้า problem เนี่ยมันคือปัญหาหมายความว่า ในการที่จะสร้างสารผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะคะในโครงการหรือในธุรกิจของท่านก็ตาม ถ้าธุรกิจนั้นผลิตภัณฑ์นั้น หรือ service นั้นๆน่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับใครเลย ธุรกิจท่านจะตายไป ท่านว่าจริงไหม แล้วถ้าท่านบอกว่าฉันไม่เห็นต้องคิดเรื่องนั้นเลยอ่ะเพราะว่าของฉันมันเจ๋งอยู่แล้วท่านแน่ใจว่าเจ๋ง มันเจ๋งเพราะท่านมองตัวเองหรือเปล่าคนอื่นมองท่านเขาอาจจะไม่ได้มองว่าเจ๋งหรือเปล่า โอเคไหมคะโอเคไหมโอเคไหมเนาะเนาะแล้วไอ้คำว่า problem เนี่ยมันคือการมองซึ่งถึงปัญหาว่าธุรกิจของเราผลิตภัณฑ์ของเราไปแก้ปัญหาอะไรให้กับเขาได้บ้าง โอเคไหมคะแก้ปัญหาอะไรกับเขาได้บ้างแปลว่าท่านต้องมองให้เห็นปัญหานั้นจริงๆว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร โอเคไหมคะแล้วท่านก็ต้องเอาผลิตภัณฑ์ของท่านเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อไปแก้ปัญหานั้นๆให้ได้ ท่านไม่ใช่ผู้บุกเบิกหรอกเชื่อครู ท่านไม่ใช่ผู้เล่นรายเดียวบนโลกใบนี้หรอกเชื่อครูท่านมีคู่แข่งอีกมากมายดังนั้นท่านต้องใช้เวลาในการทำ research ทำวิจัยหรือแบบไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีใครเป็นคู่แข่งท่านบ้างเนาะคู่แข่งมีจุดเด่นอะไรมีจุดด้อยอะไรมีอะไรที่ใครยังแบบไม่สามารถไปปิดจุดด้อยนั้นได้แต่เราทำได้ถ้าเราทำได้เราจะกลายเป็นเวอร์ชันใหม่ของธุรกิจนั้นๆโอเคไหมคะ